สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ที่จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 17 กันยายนนะ และการย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะมีจุดเด่นจุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือเมื่อย้ายมาแล้วเขาจะมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ในวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2565 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกันนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาคุณนะคะ และการที่มาอยู่ในเรือนสหัชชะตรงนี้ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ดาวพระพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์นะคะ มีความสัมพันธ์กันคือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่ค่ะ คือมันจะส่งผลดี เกื้อกูลดี สนับสนุนหนุนนำชาวกรกฎอย่างแน่นอนในเรื่องใด ในเรื่องของการเงินการทองค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองเมื่อดาวการเงินเล็งกับดาวสุภะเล็งกันกับดาวสุภะซึ่งสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่อย่างที่สมัยบอกไป คุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากทางไกลต่างประเทศ ได้เงินจากการเดินทาง ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ มันเป็นไปได้หลายทางมากสำหรับใครที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศ มุมนี้จังหวะนี้คุณจะหาเงินได้มากยิ่งขึ้น หรือถ้ามันไม่ใช่กะเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เยอะขึ้น คือคุณจะมีความคล่องตัวในเรื่องของการจัดการการเงินค่ะนะหมุนเงินได้ดีขึ้นคล่องตัวมากขึ้นจากที่เคยติดขัดเรื่องการเงินก็จะรู้สึกโล่งใจ มากยิ่งขึ้น หรือชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่คำว่าได้โชคเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเอาเงินมาให้คุณเลย แต่อาจจะเป็นอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวคุณนำโชคนำลาภบางอย่างมาสู่ตัวคุณ หรือบางคนทำดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย กลับกลายเป็นว่าบุญกุศลหนุนนำให้คุณเกิดสิ่งดีๆต่อตัวคุณอย่างนี้ก็ได้ เกิดการฝันดีฝันแม่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้อย่างเงี้ยชนะมีความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นได้หลากหลายประการหลากหลายอย่าง คือชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างมีความโดดเด่นและเด่นชัดมากในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเป็นเงินที่มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทางไกลทางต่างประเทศนั่นเองนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎยังมีเกณฑ์ที่จะได้จากกลุ่มคนหมู่มากนะ อย่างเช่นอะไร คุณต้องทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มแล้วมันจะเกิดความสำเร็จ ถ้าแยกออกมาเดี่ยวๆเนี่ยสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ แต่อาจจะนานหน่อย ช้ากว่าการทำงานเป็นทีม หรืออาจจะเจองานยากหน่อย หรืออาจจะเหนื่อยใจหรือท้อใจมีอุปสรรคเข้ามามากหน่อย อารมณ์จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองสำหรับชาวกรกฎนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลอย่างที่สมัยบอกไป รวมถึงงานออนไลน์ด้วยนะ จะมีมุมที่ดีเข้ามาแน่นอนค่ะ ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ขอเสริมให้สักนิดหนึ่งนะคะ ในระยะนี้ใช้ปากในการทำงานได้ ในระยะนี้พยายามพูดคุยเจรจาต่อรอง หรือบางคนจะไปซื้อสินค้าอะไรลองขอลดดู ขอลดราคาดู คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับส่วนลดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นสำหรับใครทำงานเป็นนายหน้าเป็นนักขายอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนอาจจะได้ซื้อของในราคาที่มันถูกลง หรือบางคนนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์คุยเรื่องการเงิน คุยเรื่องผลประโยชน์และลงตัว มันมีโอกาสที่จะใช้ปากในการสื่อสารนะคะ แล้วเกิดผลสำเร็จบางอย่าง ซึ่งคำว่าใช้ปากเนี่ยมันจำเป็นต้องพูดไหม ไม่จำเป็นค่ะ อาจจะเป็นการโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นการพิมพ์ข้อความส่งไลน์ หรืออาจจะเป็นการส่งการสื่อสารผ่านทางอีเมลอย่างเงี้ยก็ได้ คือจะไม่ต้องการจะสื่อว่าการสื่อสารของชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายล่ะ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงแต่รายรับซึ่งเป็นมุมที่ดีมาก รายจ่ายเป็นยังไง เยอะมากเช่นเดียวกันสำหรับชาวกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับบุตรบริวาร มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ค่า ไปหาหมอเรื่องของสุขภาพ ค่าอยู่ค่ายา ค่าเดินทางลักษณะนี้นะคะที่มันจะหมดไปนะ ชาวกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะคะ ถือว่าก็เป็นมุมดีๆ เป็นจังหวะดีๆในชีวิตนะ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้นะคะ ควรที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากช่องท้องนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเหงือกฟันเป็นร้อนใน นะคะ หรือรู้สึกว่ามีแผลในปากเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดง่าย หายใจไม่ค่อยออกรู้สึกแน่นหน้าอกนะ ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านใดที่ยังโสดอยู่ตรงนี้สมัยมองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใกล้ตัว ได้คนใกล้ตัวมาเป็นแฟน ได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เพื่อนของเพื่อนนะคะ มีญาติแนะนำให้รู้จัก หรืออาจจะเป็นลักษณะที่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว แต่ไม่เคยปิ๊งกันเลย แต่มาปิ๊งกันในระยะนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองเปิดใจดูสำหรับชาวกรกฎ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในระยะนี้ดาวพระอาทิตย์ดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในลักษณะเหมือนเพื่อนเหมือนญาติพี่น้อง ถามว่าดีไหมดีค่ะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในรูปแบบของคนรักตลอดเวลานะ ให้มีความเข้าใจกันเหมือนเพื่อน เหมือนญาติพี่น้อง เหมือนคนรู้ใจ อารมณ์ประมาณนี้มันจะคบกันได้นานและยาวกว่านะ ชาวลัคนาราศีกรกฎพยายามหาเวลาให้กับคนรักหน่อยนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็ไปเติมความหวานกันพากันไปดูหนัง ไปทานข้าวกัน2คนไปร้านกาแฟ2คนอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะคะ อาจจะมีบางคำที่มันส่อเสียดหรือแทงใจคนรักก็ใจเย็นๆด้วยนะ หรือบางทีคนรักพูดส่อเสียดคุณก็ได้นะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกรกฎค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ